เล่น แตะส่ง จับทีหนึ่งแทงเข้าไปข้างใน จับปุ๊บใส่เลยเยี่ยมไอ้หนึ่งไปเก็บบอล วิ่งไปนู่นวิ่งไปรอยิง แตะมองประตูใส่เลย โอเค จับทีหนึ่งแล้วก็ส่ง ส่งให้ผ่านช่องเวลาส่งอ่ะ ไปเก็บบอลด้วยเป๊ก อ๋อโชกุนโชกุนเน้นหน่อยครับเน้นหน่อยครับ ยังไม่มีผู้รักษาประตูนะเนี่ย